นี่จ้ะ คั่วบักพริกเฮ็ดปลาแดกบองค่ะ จะคั่วให้มันออกดำๆจั่งซี้จักหน่อยเด้อค่ะ ออกดำๆนะ แต่ว่าเวลาเราปั่นออกมามันก็สิแดงสดค่ะ นี่ค่ะ วิธีคั่วนะคะ ก็สิใส่เกลือ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เฮ็ดให้มันบ่ฉุนนะคะ นั่งคั่วได้ตามสบาย นี่ยายตุ๊ก็คั่วตามสบาย เพราะว่ามันบ่ฉุนนะคะ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ สิมาบองปลาแดกค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เป็นคั่วเครื่องนะคะ จะมีตะไคร้ แล้วก็ข่า ข่าที่มันบ่แก่จนเกินไปหรืออ่อนจนเกินไปค่ะ พอดีพอดีกลางๆค่ะ แล้วก็ใบบักหุ่งค่ะ มาคั่วรวมกัน แล้วก็จะเอาไปเฮ็ดบองปลาแดกนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ คั่วไฟอ่อนๆค่ะ คั่วหอมกระเทียมค่ะ คั่วให้มันหอมเลยค่ะ นี่ค่ะ บองปลาแดกค่ะ นี่ก็ปลาร้าที่สับแล้ว ปลาร้านี่ยายตุ๊เป็นปลาร้าที่เฮ็ดข้ามปีเด้อค่ะ นี่ก็เครื่องที่สิเฮ็ด เดี๋ยวสิมาบดใส่กันค่ะ ตำบ่ได้ดอกค่ะ มันหลาย จะเอาปลาร้าใส่ จะแบ่งสามครั้งเลยจ้ะ ปลาร้า ใส่เครื่องเยอะๆค่ะ มันจะแซ่บ ใส่ชูรสค่ะ ชูรสนี่จะใส่ตามใจชอบค่ะ ใส่บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็จะใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำกระเทียมดองลงไป แล้วก็จะมาปั่น ขวดเบียร์เลย ขวดเบียร์ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อย เตรียมใส่กระปุกไว้ เตรียมใส่กระปุกส่งเพิ่นเลยค่ะ นี่คือเรียบร้อยแล้ว ล้างมือไว้ละ ล้างมือไว้ สิมากรอกใส่ แต่คนแพ็กก็น้ำลายไหลอยู่เด้อค่ะเด้อ